สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตอาการพ่อใหญ่นะครับ ที่ประสบอุบัติเหตุ งวงขาดนะครับ วันนี้นะครับคุณหมอก็ ให้นำพ่อใหญ่เข้าซองล้างแผลนะครับ จะดูแผลให้อีก ให้ดีนะครับให้ดีอีกทีนะครับ เพราะว่าปกตินะครับก็ไม่ได้นำเข้าซองนะครับ ก็จะ เข้าซองประมาณ3 วันนะครับ เข้าครั้งหนึ่งจะขัดแผลนะครับ การที่จะดูแผลขัดแผลนะครับ ก็จะขัดทุกวันนะครับ อาจจะมีผลนะครับทำให้เนื้อเยื่อขึ้นมาช้านะครับ คุณหมอก็เลย จะพาเข้าซองนะครับ3 วันครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเข้าซองแล้วก็ขัดแผล แล้วก็ดูอาการของแผลนะครับว่าดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ว่า ติดเชื้อหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะติดเชื้อหรือเปล่านะครับ ก็จะดู3 วันครั้งหนึ่งนะครับ เข้าซองขัดแผล ล้างแผลขัดถูหนองออกนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เข้า ล้างแผลเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณหมอก็ประเมินแผลก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เส้นเลือดนะครับ ก็ขึ้นมาเติมเต็มแผลนะครับ อยู่บริเวณแผลนะครับทำให้ เนื้อเยื่อเนื้ออ่อนนั้นเติมขึ้นเติมเต็มขึ้นมาเร็วนะครับ ก็ดูจากการที่ ถูนะครับถูใช้ผ้าก๊อซถูขัดแผลนะครับแผลของพ่อใหญ่ก็จะโดนแค่นิดเดียวก็จะมีเลือดซึมออกมานะครับ แสดงถึง มีเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยงนะครับเนื้อที่ บริเวณที่เป็นแผลนะครับ ก็จะทำให้แผลนั้นหายไวนะครับ บวกกับการที่ฉีดสเปรย์นาโนเป็นสเปรย์เร่งเนื้อนะครับอย่างดีนะครับทำให้แผลนั้นแห้งไวนะครับ ปกติก็จะฉีดใส่นะครับล้างแผลครับ ก็จะไม่ได้ขัดทุกวัน ปกติก็จะใส่น้ำยานะครับล้างแผล กับน้ำเกลือก็จะใส่ในถังแล้วก็ฉีดนะครับฉีด เพื่อที่จะให้ น้ำยานั้นไหลผ่านนะครับผ่านแผลนะครับ แล้วก็ ซับแผลนะครับ ก็ซับแผลแห้งแล้วก็ค่อยฉีดสเปรย์นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับพ่อใหญ่นะครับ คุณหมอก็ให้พ่อใหญ่เข้าซองนะครับ คุณหมอก็จะขัดแผลนะครับ ถูแผลอย่างดีนะครับ นี่นะครับ พ่อใหญ่ก็กินหญ้ากินอาหารดีปกตินะครับ กินหญ้ากินอาหารดีปกตินะครับ แต่แค่ว่า แค่ต่างจากเดิมนะครับ ก็คือต้องป้อนนะครับ ต้องป้อนต้องเอาใจนะครับ เดี๋ยวไปดูแม่พูนบ้างนะครับ เดี๋ยวแม่พูนจะน้อยใจนะครับ เดี๋ยวไปดูแม่พูนบ้างนะ เมื่อวานก็ฝนตกด้วยนะครับ แม่พูนก็อยู่ตากฝนเลยนะครับ นี่นะครับ แม่พูนก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เมื่อวานฝนตกลมแรงมากนะครับ แม่พูนก็อดทนนะครับ อดทนอยู่เป็นเพื่อนพ่อใหญ่นะครับ ถึงแม้อยู่ตากแดดตากฝนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แม่พูน ดูนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ กินหญ้ากินอาหารดีนะครับ ปกตินะครับ แม่พูนนะครับ แม่พูนก็ไม่ใช่ช้างป่วยนะครับ ที่ต้องมารักษานะครับ แต่เนื่องจากพ่อใหญ่ป่วยนะครับ เข้าโรงพยาบาล แม่พูนก็เลยมาเป็นเพื่อนนะครับ เสียงจักจั่นร้องนะครับ ร้องทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ที่นี่นะครับ ครับ นี่ก็คือวันแรกนะครับ ที่ฝนตกนะครับ ที่พ่อใหญ่มารักษาที่โรงพยาบาลช้างนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ฝนตกนะครับ เมื่อวานนะครับ ลมพร้อมกับลมแรงนะครับ ก็ทำท่าจะตกหลายวันแล้ว แต่ไม่ตกนะครับ พอดีมาตกเมื่อวานนะครับ ที่นอนก็เป็นศาลานะครับ ลมพัดผ่านนะครับ ฝนสาดนะครับ เปียกนะครับ เมื่อวานนะครับ แต่ว่าโชคดีนะครับ ฝนตกก่อนจะค่ำ ก่อนจะเย็นนะครับ ฝนตกช่วงกลางวันนะครับ ช่วงประมาณน่าจะบ่าย 3 นะครับ บ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ เมื่อวานนะครับ ถ้าตกตอนกลางคืนด้วยก็คงจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนพอดีนะครับ เพราะว่าศาลานะครับ ฝนก็สาดนะครับ ดูแม่พูนนะครับ กินอย่างอร็ดอร่อยนะครับ มีความสุขนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ได้กลับไปอยู่ที่พัทยาคืนนะครับ แม่พูนไปทำงานนะครับ ไปทำงานเนื่องจากที่บ้านก็ขาดแคลนอาหารนะครับ ขาดแคลนคะแนนนะครับ ที่จะหาใช้จ่ายต่างๆนะครับ จึงนะครับ ก็ พาแม่พูนนะครับ พาแม่พูนไปทำงานนะ ไปทำงานก็เนื่องจากเผื่อจะมีรายได้นะครับ มีคะแนนมาใช้จ่ายต่างๆ ด้วยนะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านก็ขาดรายได้ ไม่มีรายได้นะครับ ทั้งแม่พูนแล้วก็พ่อใหญ่นะครับ จึงนะครับ มีนะครับ เขาติดต่อมานะครับ เสนอเป็นเงินเดือนให้นะครับ ก็อยากไปนะครับ แต่ว่าไปได้แค่เดือนเดียวนะครับ ก็เลิกจ้างนะครับ ต้องกลับบ้านคืนนะครับ แม่พูนนะครับ ช่วงนั้นนะครับ แม่พูนก็คงจะคิดถึงพ่อใหญ่นะครับ น้ำตาซึมเลยนะครับ วันที่ควาญไปรับมานะครับ ก็คิดถึงแม่พูนนะครับ พ่อใหญ่ก็คงจะคิดถึงนะครับ เพราะว่าจะเคยอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ว่าต้องจากกันนะครับ แม้ระยะเวลาหาไม่นานแค่เดือน 2 เดือนนะครับ แต่ว่าความคิดถึงนะครับ ของคนกับช้าง ของช้างกับช้างนะครับ ก็เคยอยู่ด้วยกันผูกพันกันนะครับ ก็ย่อมมีความคิดถึงนะครับกันธรรมดานะ แม่พูนก็ไปอยู่ที่พัทยานะครับ ก็มีเพื่อนฝูงนะครับ มีช้างด้วยกัน แต่ก็อาจจะไม่เหมือนพ่อใหญ่นะครับ ไม่เหมือนอยู่ด้วยกันกับพ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ก็อยู่เชือกเดียวนะครับ ก็คงจะเหงานะครับ ก็เลยพาแม่พูนกลับครับ เนื่องจากทางปางหยุดเลิกจ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ พ่อใหญ่นะครับก็ไม่สบายนะครับ มารักษาที่โรงพยาบาลช้างจังหวัดสุรินทร์ ก็เลยพาแม่พูนมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะครับ ไม่อยากให้ห่างเหินกันนะครับ อีกแล้วนะครับ แม่พูนก็ดูนะครับ กินหญ้าหาดีนะครับ มีความสุขนะครับ พ่อใหญ่ก็เช่นกันนะครับ เห็นแม่ๆ เป็นห่วงส่งกำลังใจให้เยอะนะครับ พ่อใหญ่ก็กินหญ้ากินอาหารได้เยอะ แม้แต่งวงที่ยังเจ็บนะครับ พ่อใหญ่ก็ยังทานอาหารนะครับ ได้ปกตินะครับ วันนี้นะครับ คุณหมอก็พาพ่อใหญ่นะ ให้นำพ่อใหญ่เข้าซองครับ ดูแผลนะครับ แผลก็ดีขึ้นนะครับ แม่ๆ อาจจะมีหนองบ้างนะครับ แต่ว่าไม่มีผลเสียนะครับ หนองที่ขึ้นมานะครับ ก็ธรรมดานะครับ ธรรมดาของแผลนะครับ แต่ที่ดีนะครับ ที่มีเนื้ออ่อนนะครับ ก็คือมีเส้นเลือดนะครับ ไปหล่อเลี้ยงบริเวณแผลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หมอก็บอกว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ แผลนะครับ แผลบางที่นะครับ ก็เกล็ดก็ยังไม่หลุดตกนะ ยังไม่ออกหมดนะครับ เพราะว่ามีรอยเย็บนะครับ เย็บไว้เพื่อที่จะให้เชือกตรงนั้นกัดแผลนั้นหลุดออกเองนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องตัดแต่งแผลให้เลือดออกนะครับ ก็ใช้เชือกนะครับ ใช้เชือกเย็บนะครับ ตัดนะครับ ตัดเองธรรมชาตินะครับ ก็จะไม่มีเลือดด้วยนะครับ พ่อใหญ่ก็จะไม่เจ็บนะครับ ครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ